สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมผู้จัดการปอยนะครับ มงคลศรีสุขนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ อยู่ที่โชว์รูมนิสสันมาบยางพร วันนี้เรามาพบกับทางลูกค้านะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเกียรติมณีพันธ์นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่บริษัทเอ็กเบลออโตโมทีฟนะครับ อยู่ในนิคมเหมราชนะครับอ่าผมก็อยู่ในส่วนของหัวหน้าฝ่ายผลิตนะครับ
พี่กฤติชื่อเล่นชื่อ
ชื่อโอ๊ตครับ ผมชื่อเล่นชื่อครับผม
พี่โอ๊ตนะโอเคนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาสัมภาษณ์สำหรับลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าของเราเอง แล้วก็ได้ซื้อรถนะครับ New Nissan Terra ตัวล่าสุดเลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ความรู้สึกเนาะว่าหลังจากที่รับรถไปแล้วเป็นยังไงบ้าง แรกเลยที่พี่โอ๊ตสนใจ Nissan Terra
ครับผม
นะครับ พี่โอ๊ตได้ไปศึกษาข้อมูลดูจากช่องทางไหนไหมครับ
โอเคครับก็ก็ยอมรับว่าส่วนก่อนที่จะมาตัดสินใจซื้อ Terra นะครับ ก็ศึกษารถมาอยู่หลายค่ายเหมือนกันนะครับเนาะหลายค่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาเรื่องต่างๆตามตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
อ่าครับ
YouTube อะไรต่างๆนะครับที่ผมดูมาเนาะก็เปรียบเทียบหลายค่ายเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าสุดท้ายนะครับมามาโดนใจตัว Terra นี่แหละครับเนาะ
เทอร่าของเรานี่เอง
ใช่ครับ
นะครับ
ก็เลยได้มีการแบบอ่าติดต่อนะครับในส่วนของช่องทางโชว์รูมไปนะครับแล้วก็
ครับ โชว์รูม อ่านิสสันมาบยางพร
ใช่ครับ
นะครับติดต่อทางช่องทางไหนฮะพี่กิรติ
อ่าอ่าตอนแรกในช่วงของช่วงอ่าติดต่อมีมีออนไลน์ก็คือติดต่อในศูนย์ของนิสสันไปเลยครับก็มีเบอร์โทรอะไรต่างๆก็ติดต่อเข้าไปนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ติดต่อผ่านน้องเซลล์ครับศูนย์เข้าไป
ศูนย์ที่อยู่ใกล้กับที่บ้านลูกค้านั่นก็คือนิสสันมาบยางพรของเรา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอืม
นะครับ หลังจากที่พี่โอ๊ตได้ทดลองขับความรู้สึกแรกเลยเป็นยังไงบ้างพี่
โอเคเลยความรู้สึกแรกเลยรู้สึกว่าขึ้นไปเลยนะรู้สึกว่าประทับใจในเรื่องของเนาะเรื่องของรถนะครับ
ครับ
ขึ้นไปในเรื่องของ
อ่า ความกว้าง
ทรงคลายความกว้างนะครับความทั่วไปเรื่องของขนาดเรื่องต่างๆนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าโอ้
แล้วก็เรื่องของตัวเทคโนโลยี
ครับ ใช่ครับที่เข้ามา
แล้วก็การตกแต่งภายใน
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นสีต่างๆ
อ่าฮะ
two-tone ที่เติมเข้ามานะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีที่อย่างที่ต้องแบบอ่ากับมือถืออะไรต่างๆนี่ครับเนาะรู้สึกว่าที่เติมเข้ามารู้สึกว่าก็โดนครับโดนใจครับเนาะก็อ่าครับแล้วก็
ครับ และที่ชอบเลยก็คือเครื่องเสียง
ใช่ครับเครื่องเสียงยอมรับว่าส่วนหนึ่งเลยครับเครื่องเสียงนะเครื่องเสียงที่ติดเข้ามาให้เนี่ยก็รู้สึกว่า
<laughs> ครับเป็นโบ๊ท
ใช่ครับเครื่องเสียงใช่ครับ
อ่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือให้ในเรื่องของอรรถรสในการ
อืมครับ ใช่ครับ
ฟัง
ใช่ครับ
ในห้องโดยสารเวลาเราขับรถขับอะไรไปไหนมาไหนนี่คือ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เสียงภายนอกนี่แทบไม่ได้ยินเลยเนาะ
ใช่ครับใช่คือว่าโอเคช่วงล่างก็เหมือนกับที่นะครับยึดเกาะแน่นครับเหมือนกับที่ดูในยูทูบอย่างเลยเหมือนที่ทุกคนชมมานะครับก็ครับก็เห็นด้วยเลยครับก็คือพอได้สัมผัสจริงก็โอเคครับเห็นว่าเห็นด้วยครับเรื่องนี้ครับเรื่องของช่วงล่างและต่างๆครับอืม
ครับ ยึดเกาะ ถนนดี ครับ <chuckles> ครับผมอันดับแรกเลยก็คือประทับใจละในเรื่องของตัว การออกแบบ
อืมครับ
ภายในใหม่มีการปรับเปลี่ยนคอนโซลด้านหน้าใหม่เนาะ
ครับครับ
นะครับ interior ในเรื่องการออกแบบหนังหุ้มนะครับวัตถุวัสดุที่เป็น
ใช่ครับครับ ดูดูหราเลยนะครับเออใช่ดูหรูหรา
อ่าใช่ผิวสัมผัสที่แบบเป็นหนังหุ้มนะครับมันจะนุ่มๆเนี่ยทำให้เราชอบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับอืมครับ
นะครับและสีที่เลือก
ใช่ครับ
พี่โอ๊ตก็เลือกเป็นสีดำแดง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เบอร์กันดี้ สีใหม่ด้วยใช้เวลาทำไฟแนนซ์ก็สักระยะหนึ่งไม่นาน
ผม ไม่นานครับครับไม่นานครับไม่นานครับ
หนึ่งสัปดาห์เนาะเพิ่งจะรับไปเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ครับผมใช่ครับ
ออกมาได้ประมาณน่าจะไม่เกินสิบ สิบกว่าวัน
รู้สึกว่าใช่ครับใช่ครับ
สองอาทิตย์เอง
ใช่ครับเข้าสองที่พอดีครับ
นะครับหลังจากพี่โอ๊ตเอารถออกมาใช้แล้ว
ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างพี่ตั้งแต่วันแรก
รู้สึกว่าโอ้โฮช่วงล่างอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เข้ามานะครับรู้สึกโอเคจนแบบเยอะเลยนะครับเรื่องเซ็นเซอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับชอบในเรื่องของการปกติเป็นก็ต้องในซอยบ้านมันจะค่อนแคบอะไรเงี้ยครับนะครับนิดหนึ่ง
อืม ครับ อ่าอ่าอ่ากล้องรอบคัน
ใช่ครับรู้สึกว่ามีกล้องเข้ามาช่วยตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าช่วยได้เยอะเลยครับในการ
ถอย
ครับถอยในการถอยจอดอะไรต่างๆรู้สึกค่อนข้างจะระยะเซ็นเซอร์เลย
มั่นใจขึ้น
มั่นใจมากขึ้นครับ
และแทบจะไม่ต้องเปิดกระจกดูเลย
ใช่ครับแทบจะไม่ต้องเล่นจบเลยนะครับเมื่อก่อน
เครื่องยนต์
ครับ
พี่โอ๊ตเป็นยังไงบ้างเครื่องยนต์หลังจากที่เราเอามาใช้งาน
อืม
อ่าได้สักสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ ใช่ครับ ก็ ยอมรับนะว่าเครื่อง สองจุดสาม Turbo คู่เนี่ยครับก็ก็คือแรกๆอาจจะบางทีมีการเหยียบเนาะก็คือผมเนี่ยแค่ขับไปทำงานก็ยังไม่ได้ลองเยอะแต่ว่ามีโอกาสได้ช่วงสองวันนี้มีโอกาสได้ไปเดินทางไกลดูนะครับไปพัทยาก็รู้สึกว่าโอ้เหยียบนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
ครับครับ อ่า
<chuckles> บางที
กดคันเร่งนี่
ใช่ครับเออแทบ
มองข้างหน้ามาดูเลขไมล์นี่
ใช่ครับดูดูไมล์นี่บางทีโอเค
ร้อยสี่ร้อยห้าไปแล้ว
ใช่ครับบางทีครับรู้สึกว่าโอ้โฮครับเครื่องครับทันใจครับทันใจหมายถึงว่าครับได้จังหวะรู้สึกว่า
ครับ อัตราเร่งตอบสนองดี
ใช่ครับถูกต้องครับใช่
นะครับแล้วก็การต่อเกียร์ต่างๆก็ค่อนข้าง smooth เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ได้ลองใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหรือยังครับพี่โอ๊ต
เอ่อตอนนี้เอาตรงนะตอนนี้ตอนนี้ยังนะครับยังมันยังครับเพราะว่าด้วยด้วยสภาพการขับตอนนี้ยังยังไม่เจอนะครับก็
ยังเลยเนาะ เรายังไม่เจอถนนที่มัน
ใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะขรุขระหรือว่าเป็นทางโหดๆด้านหน้าเนี่ยไฟ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับครับ
บอกเลยว่าไอตัว Quad แอล อี ดี หรือโปรเจคเตอร์สี่หลอดตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับขับกลางคืนได้มีการใช้หรือยังพี่กลางคืน
ครับ โอ้ครับ ลองนะครับลองแล้วลองถึงก็โอ้ครับจนจะจะเยอะไปไหนนะไฟ <laughs> ครับสว่างครับสว่างชัดเจนมากใช่ครับขับแล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยในการมองที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับเนาะ
<laughs> สว่างไหมฮะ สว่างเนาะ ใช้ได้เลย ครับ ตรงนี้เนี่ย โปรโมชั่น
ครับ
นะครับที่ที่ปอยเนี่ยได้นำเสนอให้กับทางพี่โอ๊ตไปเนี่ยถือว่าพอใจไหมฮะสำหรับ
ครับ ครับก็
ชุดแต่งของแถมอะไรต่าง
ครับโอเคก็ก็ถือว่า พอใจนะพอใจครับเพราะว่าระดับในเรื่องของของแถมแล้วก็
ๆครับ
option ต่างที่มาก็
ครับ
ก็ก็สวยครับยอมรับว่าก็คือเข้ารูปอะไรต่างๆเนาะ
คือจะบอกว่า
ครับอืม
คันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคันแรกของศูนย์เลยนะที่ที่ทางพี่โอ๊ตเนี่ยนะครับ
ครับ <chuckles> ครับ
ได้มั่นใจแล้วก็นะครับเชื่อมั่นให้เราเนี่ยนะฮะได้ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่ง
ครับผม
นั่นก็คือเป็นตัวชุดแต่งนะครับ
ครับ
อ่าสเกิร์ตรอบคัน
ครับผม
นะครับเป็นแบรนด์ของ Maximus
ใช่ครับ
อ่านะครับซึ่งมีการใส่ตรงบริเวณด้านกันชนหน้า
ครับผม
ครอบบันไดด้านข้างแล้วก็ตัวของกันชนด้านท้ายนะครับทำให้รถมันมีมิติ
ครับ ด้านหลังใช่ครับใช่ ใช่ครับดู
นะครับดู
ดูดูเข้มขึ้นดูครับดูดู
เขาเรียกอ่าสปอร์ต
ใช่ดูสปอร์ตดูเท่ครับ
นะครับดูสวยขึ้นเลยเวลามองเห็นไกลๆนี่ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านท้ายนี่คือแปลกตาเลยแหละ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่
นะครับตรงนั้นของผมเนี่ยนะครับก็มีการ จัดในเรื่องของ ชุดอุปกรณ์ตกแต่งให้กับทางพี่โอ๊ตเนี่ย
ครับ
แบบเต็มที่ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแพ็กเกจ
ใช่ ครับผม
ของแท้เนี่ยจากทางมอเตอร์ไม่ว่าจะมี
ครับ
ฟิล์มที่เป็นแบบเซรามิกนะครับกันสาดแท้
ครับ ครับ
คิ้วประตูโครเมียมแท้นะครับ
ครับ
ตัวของถาดรองนะครับมือจับประตูเนี่ย
ครับ
แท้นะครับฝาถังน้ำมันแท้อีกนะครับแล้วก็มีตัวถาดวางของด้านท้ายตะข่ายกันของตก
ครับใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ <chuckles>
น้ำมันอีก
ใช่ครับน้ำมันเต็มถังครับใช่ครับ
เต็มถัง นะครับ ก็บอกเลยว่า
อืม ครับ
พี่โอ๊ตเนี่ยนะครับก็คือ
อืมครับ
แทบจะไม่ต้องร้องขอในเรื่องของแถมอะไรเลยนะครับผมจัดให้เลยก็ถือว่า
<chuckles> ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มีความยินดีมากๆนะครับที่ที่ทางลูกค้านะฮะซื้อรถ
ครับ
Nissan New Terra ของเราไปแล้วเนี่ย
ครับ
ใช้แล้วประทับใจชื่นชอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
พี่โอ๊ตนะครับที่เสียสละเวลานะครับในช่วงวันหยุดถ้าเกิดว่ามี
ครับครับ
นะครับปัญหาในการใช้งานอะไร
ครับ
ติดต่อทางผมได้เลยตลอดนะครับทุกวัน
ครับครับ ครับ
ตลอดเวลานะครับยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลหลังการขายให้ตรงนั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จะมีคลิปอะไรดีๆนะครับที่เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าหรือมารีวิวรถรุ่นใหม่ๆฝากช่องทางในการติดต่อนะครับคลิปของเราด้วยนะครับ Marchauto Channel นะครับก็ช่องทางการติดต่อในส่วนของทาง
ครับ
Facebook Fanpage Marchauto สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สาขามาบยางพร LINE Official นะครับก็คือ at Nissan นะครับ เอ็ม วาย พี ภาษาอังกฤษเลย Nissan เอ็ม วาย พี นะครับ at นำหน้านะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า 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 นะครับโทรมาได้ตลอดขอขอบคุณทางพี่โอ๊ตอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทางลูกค้าแล้วก็ผู้ติดตามนะครับ
ครับครับ
ในส่วนของช่อง YouTube นะครับของเราด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ